สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็มาพบกับครูต่ายนะคะ ในกิจกรรมเสริมประสบการณ์สำหรับวันนี้นะคะเด็กๆ เรามาเรียนรู้ในหน่วยเรารักประเทศไทยนะคะ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กันนะคะครูต่ายมีเพลงสนุกๆมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ เชิญเด็กๆรับชมรับฟังเพลงได้เลยค่ะ
ฉันรักประเทศไทย งามวิไลในวัฒนธรรม บ้านทรงไทย ล้วนงามคำ อีกผ้าไทย ทำวิจิตรบรรจง ภาษาไทยช่างไพเราะสำเนียงสนอพาให้ไหลลง อาหารไทยยิ่งต้องเสริมส่ง จักลืมไม่ลง หากได้ชิมเอ่ย ฉันรักประเทศไทย งามวิไลในวัฒนธรรม บ้านทรงไทย ล้วนงามคำ อีกผ้าไทย ทำวิจิตรบรรจง ภาษาไทยช่างไพเราะสำเนียงสนอพาให้ไหลลง อาหารไทยยิ่งต้องเสริมส่ง จักลืมไม่ลง หากได้ชิมเอ่ย
ค่ะเด็กๆสำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้กันอยู่ 2 เรื่องด้วยกันนะคะ เรื่องที่ 1 ก็คือสีของธงชาตินะคะ เรื่องที่ 2 ก็คือภาษากลางนั่นเองนะคะเด็กๆคะเรามาดูเรื่องที่ 1 กันนะคะ สีของธงชาตินะคะ เด็กๆเด็กๆเห็นรูปที่ครูต่ายโชว์ไหมคะ เด็กๆลองเดาดูสิคะว่าเป็นอะไรเอ่ย สิ่งที่ครูต่ายโชว์นะคะก็คือ ธงชาติไทยนะคะ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าธงไตรรงค์นั่นเองนะคะธงชาติไทยนะคะเป็นสัญลักษณ์ของประเทศไทยของเรานะคะเด็กๆ ซึ่งมีอยู่กี่สีคะ มีอยู่3สีด้วยกันนะคะครูต่ายจะเล่าให้ฟังนะคะ สีแดงนะคะหมายถึงชาตินั่นเองนะคะ ส่วนสีขาวนะคะ หมายถึงศาสนานะคะเด็กๆ ส่วนสีน้ำเงินนะคะ หมายถึงพระมหากษัตริย์นั่นเองค่ะเด็กๆธงชาติไทยของเรามีกี่สีคะ3สีนะคะ สีแดง สีขาวแล้วก็สีน้ำเงินนั่นเองนะคะเด็กๆ นี่ก็เป็นธงชาติไทยประจำประเทศไทยของเรานะคะ เรามาดูเรื่องที่2กันนะคะเด็กๆก็คือภาษากลางนั่นเองนะคะ ภาษากลางเป็นแบบไหนนะ ภาษากลางก็เหมือนที่ครูต่ายกำลังพูดนะคะ นี่คือภาษากลางนะคะ ที่เรายึดเป็นภาษาหลักนะคะ ในการสนทนาพูดคุยโต้ตอบซึ่งกันและกันนะคะระหว่างบุคคลนะคะ เพื่อเป็นการสื่อสารทำความเข้าใจกันนะคะ เด็กๆ ภาษากลางนะคะจะใช้ตั้งแต่สมัยอยุธยาเลยนะคะ มาจนถึงปัจจุบันของเรานะคะ อันนี้ก็จะเป็นภาษากลางนะคะเด็กๆ ส่วนประเทศไทยของเรานอกจากภาษากลางแล้วนะคะ เด็กๆ ก็ยังมีภาษาถิ่นด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภาษาอีสานเด็กๆเคยได้ยินไหมคะ ภาษาใต้นะคะ แล้วก็ภาษาเหนือหรือภาษาเมืองนั่นเองนะคะ เด็กๆ นอกจากนั้นนะคะเด็กๆ ภาษาท้องถิ่นนะคะ แล้วก็ยังแบ่งออกเป็นสำเนียงแต่ละภาคกันด้วยนะคะ ก็จะแตกต่างกันออกไปนะคะ แต่โดยรวมแล้วนะคะ ประเทศไทยเราจะยึดหลักภาษากลางเป็นภาษาหลักนั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เด็กๆ ก็ได้เรียนรู้อยู่2เรื่องด้วยกันนะคะ เรื่องที่1ก็คือสีของธงชาติใช่ไหมคะ เรื่องที่2ก็คือภาษากลางนั่นเองนะคะ เด็กๆคะสำหรับแบบฝึกหัดของเรานะคะทำในชุดบันทึกล่องลอยเล่มที่2นะคะ หน่วยอะไรนะ หน่วยเรารักประเทศไทยนะคะ เด็กๆ ให้เด็กๆทำใน สีของธงชาติแล้วก็ภาษากลางนั่นเองนะคะ เด็กๆสำหรับวันนี้นะคะครูต่ายต้องขอลาไปก่อน ก่อนที่เราจะจากกันนะคะครูต่ายอยากจะฝากให้เด็กๆดูแลสุขภาพทานอาหารให้ครบ5หมู่แล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอด้วยนะคะสำหรับวันนี้ครูต่ายต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ